มีนี่อยู่ มีทั้งกุ้งทั้งหอยพี่น้อง แนวกิน ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ไปแต่ตรงห่านพวกกูสกีส พากันลงไปแล้ว ดอกไม้ยังเหลืองอยู่ ต้นไม้ยังเหลืองอยู่ยังบ่หล่นลงมาหมดเด้อ ฤดูใบไม้ร่วงครับพี่น้อง ชมวิวไปนำกันนะพี่น้องเด้อข้ามถนนเนาะ ท่ามกลางหิมะซั่นแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้มาชมวิว มันอาจจะบ่มีเห็ดให้เก็บดอกพี่น้อง แต่ว่าก็สิมาย่างชมวิว เก็บเห็ดนั่นล่ะ ใส่เครื่องป้องกันหนาว แบบ <laughs> เพราะว่าอากาศมันหนาวพี่น้อง เครื่องป้องกันหนาว ที่จริงพวกกันน่ะ คนอเมริกาเขาบ่ใส่เด้พี่น้องบ่ใส่อั่นเพราะว่า มันหนาวแหม แต่เด็กน้อยเขาบ่ใส่ยังใส่เสื้อยืดเสยอยู่ ไปเขามีหนาวเด้ผู้เฒ่าเนาะนี่ ก็เลยต้องใส่เครื่องหนาๆอบอุ่นนะสิมาเดินป่าพี่น้องพาพี่น้องเดินป่าเด้อ คนมันยังหลายอยู่นี่ห้อยคนยังใหม่ๆอยู่ก็มี พวกที่ทำงาน พวกที่บ่ทำงานก็มี ส่วนหลายพวกผู้เฒ่ายามนี่ พวกผู้หนุ่มผู้น้อยเขาก็ พากันไปทำงานหมดพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าผ่านมาย่างเลาะ หรือว่าพวกที่ทำงานมัน จันทร์ถึงวันพฤหัสวันศุกร์เขาก็มาย่างคือกัน สำหรับพ่อใหญ่ทอมมี่กะ บ่ได้ทำงาน บำนาญเรียบร้อย <laughs> พี่ใหญ่ทอม หมดโอกาสทำงานแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฒ่าหลายแล้ว มีแต่มาย่างเลาะ <laughs> คุณนะ ต้นไม้เปลี่ยนสีตอนนี้ เปลี่ยนสีลงแล้ว ถ้าจะมันดำหรือว่ามันเป็นสีน้ำตาล มันก็จะหล่นลงหมด มันยังลงบ่หมด หนาวพี่น้องหนาว ไม่มีเห็ดแล้วเด้อ มันจะย่างไปตามทางนี่แหละ จะบ่เดินเข้าป่าไปซอกเห็ดเพราะว่า ซอกอย่างนั้นมันก็บ่มีเพราะหมดยามแล้วพี่น้องเอ้ย เศร้างาบงาบ ขึ้นก็เมื่อยลงก็เมื่อย แต่ว่าก็เป็นป้ายบอกว่าจะอ้อมไปทางไหน มันก็มีหนทางคอยทางนี้สิอ้อมไปทางพี่ โค้งไกลหน่อยๆหนึ่งมื้อนี้สิย่างประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่ง มื้อนี้จะย่างประมาณนี้ เป็ดหัวเขียว พากันลอยเป็นคู่ไผคู่มันเด้อพี่น้อง ตัวเขียวคือตัวผู้ ตัวหัวเขียวเป็นตัวผู้พี่น้อง เพิ่งจะไปเป็นคู่เด้อเป็นคู่หนึ่ง ประมาณเดียวก็มี คู่หนึ่งอยู่เทิงเพิ่น นั่นหัวเขียว <laughs> ทางก้น เรื่องก้นขึ้นมา ต้องหากินหอยดิ อืมอันนี้เดินเดียวเดินไว้เห็นเฮาเด้น่ะ กลุ่มนี้มีหลายพี่น้อง มีหลายตัว เพิ่น เพิ่นไปกินสเปร์ไว้ กินอิ่มๆไว้ <laughs> พออีก สองสาม เดือน จะบ่มีบอนหากินละ บินลงใต้เลยว่าอยู่ ฝนลิ้นพี่น้อง เปียกๆหน่อยๆนึงละ เริ่มเอาขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเพราะใส่เสื้อ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อหนาวใส่เสื้อกันหนาวพี่น้อง Beautiful พี่น้อง สวยงามหลาย อันนี้น้อง ตรงกลางนั้นก็เป็นสะพานข้ามพี่น้อง อืมตัวเป็ดเป็นพากันม่วนซืนอยู่ฟูนปุดปุด ปุดพี่น้อง เป็นหมู่ โอ้ that's a geese นกห่าน เพิ่นยังบ่ลงใต้เท่าตัวนี้ สะพานข้ามห้วย พี่น้อง ฝนลิ้นหนีบๆได้นี่ <laughs> แล้วพ่อใหญ่ทอมตากฝนถ่ายรูป หลังบ้านหลังบักใหญ่โดดเดี่ยวอยู่ในป่าพี่น้อง ย่างประมาณชั่วโมงครึ่งพี่น้อง ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงสี่สิบพุ่นละไป ออกมาจอดรถอยู่นี่ นี่พี่น้องเอ๋ย นี่เรามีกะกลับทางนั้น อันนี้ต้องไปจอดรถอยู่นี่ ฝนตกรินพี่น้องเอ๋ย Want water? Hmm? Want water? Huh? Want water? Let me give you water. Hang on, hang on. It's right here, right here. There you go. ต้องพกน้ำไปนำเลยพี่น้องเพราะย่างไก่ แล้วมันก็หิวน้ำแหละ You done? Okay, drink some more. ยามแลงยามเตะบานเพิ่นนี่โอ้ยแตกโคบโคบอยู่ละเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดินนี่มันมี มีอยู่นำกัน อ่า สนามนี่สนามรวม มีอยู่นำกันประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโก Happy, happy, happy boy. Let's it's warm.